ได้รับการติดต่อประสานงานขอความช่วยเหลือนะครับ มีเคสผู้ป่วยระยะสุดท้ายเพศชายอายุ 91 ปีนะครับ รับจากโรงพยาบาลศูนย์สุรินทร์ โดยใช้เครื่องช่วยหายใจบีบแอมบู กลับบ้านหนองคูน้อย ตำบลนานวล อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ ดำเนินการโดยอาสาสมัครกู้ชีพสละใดและรถสร้างบุญของสมาคมสุรินทร์นิวคันที่ 1 นะครับ สนับสนุนโดยสายบุญสุรินทร์ทีวี หาก FC ท่านใดมีความประสงค์จะร่วมทำบุญสนับสนุนภารกิจส่งผู้ป่วยกลับบ้าน หรือภารกิจส่งผู้เสียชีวิตกลับบ้าน สามารถร่วมสมทบทุนทำบุญได้ที่บัญชีพร้อมเพย์ 0854934525 นะครับ กราบอนุโมทนาสาธุกับทุกสายบุญ ที่ร่วมกันสนับสนุนภารกิจรับส่งผู้ป่วยกลับไปเสียชีวิตที่บ้าน หรือผู้ป่วยกลับบ้าน หรือผู้เสียชีวิตกลับบ้าน อนุโมทนาสาธุครับ
ยังว่าบ่บอกว่าเฮา พ่อเฮาเสียไหน บ่บอกเลยไหน ยังสิให้รักษาแบบประคับประคองเลยนะ จักสิไปโจ้แล้ว